สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสวนมะยงชิดจ้ะ แม่เพิ่นเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานหลายอย่างเด้อจ้ะช่วงนี้สิมีผลผลิตก็คือ
เออเดี๋ยวจักถุงหาเอาให้เขาจักถุงซะ โอ้
หมากมะยงชิดพี่น้อง นี่เพิ่นเก็บใส่ลังใส่ลังไว้เตรียมสิขายแล้วจ้ะ พิกัดสวนนี่ก็อยู่บ้านสีทองพี่น้อง
เออมันเอาถุงหนึ่งซุมก็เอาถุงหนึ่ง
ตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืน
เห็นบ่มือถุงเจ็ดสิบน่ะล่ะ
จังหวัดอุบลจ้ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกได้จักปีแล้วเนาะ
โอ้ย
สวนของแม่นี่
ใส่บาทจั่งใดเออ
เป็นสวนของแม่ป้อมจ้ะ
ยี่สิบเก้า
อันนี้ซื้อฟาร์มบ่แม่นี่
อืม
ตาต้าฟาร์ม
เออ อืม
เพิ่นสิเลี้ยงกบนำปลาดุกนำปลาหมอนำพี่น้องนี่เบอร์โทรเด้อจ้ะเด้อ บ้านสีทอง เดี๋ยวไปเบิ่งส่วนที่ได้เก็บผลผลิตออก บักแตงกะปลูกจ้ะ นี่ ใส่โซลาร์เซลล์บ่แม่ในการเฮ็ดเกษตรนี่
นี่เฮ็ดตัวตัวนี้ล่ะใส่แต่ตัวนี้ล่ะกับตัวนี้ ของเพิ่นตัวนี้
อ๋อ จ้ะ
คนละฝั่ง
นี่พี่น้อง ของนายกเพิ่นมาเฮ็ดให้บ่แม่แม่นบ่
เออ
สอันโซลาร์เซลล์นายกอบตเกาขามพี่น้อง
อืม
นายกชาตรีศรีวิชาถา โอ้ นี่สวนมะยงชิดเพิ่น
บ่แม่นร้อยตัดงามีอันนี้ของข้อยอยู่บ่
อืมแต่งงานมันออกพอ <laughs> มาหาพ่ออีกแล้วพ่อหวัดดีจ้า
สวัสดีสวัสดี
อันแต่งกิ่งมัน
แม่น บันเบิดหน่วยเลย
โอ้เบิดหน่วยก็แต่งออกเลย
แกง
จ้ะ ยังพอมีหน่วยแน่บ่
แม่นถ้าหาเรามึงดู
มีอยู่นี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 ่ตัวมันสอดกันนี่แถวนี้ตัวมันสอดกัน
อืม โอ
แต่ถ้าเรา
้
นี่มาทางพี่
บ่ มีหน่วย
จ้ะ
มื้อเช้ายังหลายแล้วเขาเก็บ
โอ้ นี่เด้เก็บอยู่หันก็ยังหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง
<chuckles>
ซุ้มไผ่ใส่พร้อม อุ้ยต้นนี้ยังดกดีอยู่ตัวนี้ อายุมันจักปีแล้วแม่นี่ แนมเห็นนี่
หกปี
หกปี เด้อพี่น้อง ช่วงว่างหันนี่ดกคักบ่จ้ะนี่ก่อน
กระโดด กระโดกอยู่โดกกว่านี้อยู่
อืม
ขายโดนเลยก่อนเก็บขายโดน
บ่พอแล้วว่าเก็บขายโดนนะพี่น้อง
โอ้ยไฟเจ้านี่มันสิลามไปเรื่อยๆเลยนี่
เราย่านไฟลามพอแล้วซุ้มไฟไว้
ถ้าบ่เบิ่ง นี่หือบ่ได้เบิ่งเลย
น้ำระว่างร่องแล้วก็สิปลูกเป็นบักแตงพี่น้องนี่
ไฟต่อลมหัวกุดบ่มา
บักแข้งแน่ ไฟสิลามใส่ต้นหมากมะยงชิด <laughs>
<chuckles> มันมาซุมไว้แต่คืนนี่
ปลูกระยะห่างเท่าใดเนาะแม่นี่ต่อต้นต่อแถวนี่
หกเมตรตัวนี้
หกคูณหกบ่ได้ต้นพันธุ์มาแต่ไสจ้ะ
มาแต่อันน่ะนครนายกพู้น
ที่แรก นครนายก ต้นละเท่าไหร่จ้ะซื้อเพิ่นมา
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สามร้อย
สามร้อยก็มีปาดแพงอยู่เนาะอันนี้ แม่อันคือปลูกอันนี้จ้ะไผแนะนำที่แรก
<laughs>
ได้ได้ไปเบิ่งสวนนำไผอยู่บ่
สวนนำพ่อเขียดนั่นล่ะเป็นผู้ปลูก
สวนนำพ่อเขียด พ่อสมอนนี่บ่
แม่น
แม่นบ่
แม่นอยู่
โอ้ที่ลงคลิปรอบก่อนเด้อพี่น้อง
เออ
เป็นพันธุ์เดียวกันบ่แม่
พันธุ์เดียวกันเออทุ่นทุ่นเก่าของนั่นกับของนี่
พันธุ์ทูนเกล้าบ่
นี่ล่ะก็ของ ตัวนั้นมันตัวข้อข้อตรงยาวๆน่ะมันสิเป็นอีเขียวหัวใหญ่นะ
บ่
ที่ข้อยาว
พันธุ์ทูนเกล้าเพิ่นว่ามันสิ หน่วยใหญ่เนื้อหลาย
ๆอืม
หรือว่ามันเป็นนำอายุมันที่หลายขึ้น
อายุมันหลายขึ้นแต่กี้ของเพิ่นน้อยนี่น้อยส่ำนี่คือกันต้นมันส่ำนี่
บ่
คันมันถี่มันก็น้อยน้อยจริงๆคันมันเป็นดกแหมคันมันเป็นน้อยห่างๆต้นนี้มันก็น้อยใหญ่อยู่
อืม จ้ะ
นี่น้อยๆมันเลย
แม่ได้รดน้ำบ่
โอ้
หมากอันนี้ รด
เกี่ยว
พอพ่อสมรเพิ่นว่าบ่รดอยู่หั้นบ่บ่เต็มที่ปานใดแล้วว่าแม่นอยู่บ่
อืมอืม มันบ่เต็มที่ดอกมันบ่มักน้ำคัน
บ่
คันผิวเพิ่นแห้งๆก็ต้องรด
อืม
แบบว่าอันมันมันเป็นอันด่างๆซั้นนะย้านเพิ่นสิตายนั่นน่ะนะช่วงนั้นย้านเพิ่นตายนะ
โอ้กะว่าใกล้สิตายแล้วจั่งรดแม่นบ่
ตัวนี้ไฟลวก <laughs> เออนี่คันคัน คันทรงนี่นะย้านเพิ่นตายนี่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 แบบนี้นะนี่ นี่ใบมันอยากออกจั่งซี้นี่แสดงว่ามันสิแห้งแล้วนี่
โอ้เราจั่งรดน้ำให้บ่
เออเราก็รดน้ำอันใบเพิ่นก็สิสดชื่นขึ้นมาคือเก่า
โอ้เราบ่ได้รดซุมื้อคือทุเรียนเนาะแม่
บ่
<laughs> โอ้แสดงว่า ง่ายง่ายกว่าทุเรียนอยู่
ง่ายกว่าทุเรียน
ราคาเดะบาดนี้แม่ ปีนี้ที่ขายกิโลละจักบาท
ที่แรกก็หน่วยใหญ่มันคัดไซส์ก็ร้อยสี่สิบ
บ่ ส่งตลาดทางใดจ้ะ
พวกเพิ่นที่มาเอาเอานำพ่อเขียดนะ
โอ้อันนั้นพ่อหมอนนั่น
มันพวกตลาดไทบ่มาเอารึจั่งใดบ่รู้คือกัน
ตลาดไท เป็นทีมงานของเพิ่นเนาะ
แม่น
เอามาปลูกนำกันก็ขายก็ขายนำกัน
ขายนำกัน
ตลาดมาเอาก็ง่ายเพิ่นเขาสิได้ของไปหลายเนาะ
บ้านหัวน้ำก็เอามาขายนำกัน
บ่ อู้อยากปลูกนำอยู่แหม่ถ้าเทื่อได้มาขายนำจักสิบต้น
เอาก็เอาเป็นหยังล่ะมาสั่งมาแล้วเดะ
<laughs> บ่
ต้นละสองร้อยห้าสิบเรือนพ่อเขียด วันที่เจ็ดเขาสิมาเอาแต่
อืม โอ้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำเลาอยู่ เห็นหยังก็อยากปลูกเบิดพี่น้อง
ปลูกไว้ท่ากินหั้นแหล้ว
เจ้าของมากินนั่นนะปลูกปลูกไว้จักสิบต้นพอได้กิน
ปลูกไว้ท่ากินสิบต้นก็ได้ขายแล้วเนาะ
อืม หน่วยมันนี่ มันเป็นหน่วยตั้งแต่อายุจักปีแม่
เอาเอามาปีที่แล้วมันก็เป็นดอกเลยเดะ
บ่
แล้วก็ถาดกิ่งเนาะ
บักม่วงก็ปลูกมะยงชิดก็ปลูก
เออบักม่วงก็เอามาแต่พู้นล่ะบักม่วงใหญ่มาแต่นครนายกพู้น
บ่ อันแนวล่อแมลงนี่ใส่ทุกต้นเลยเนาะจ้ะเนาะ
อืม ใส่บ่ใส่มันก็บ่งาม
เออ ล่อแมงวันทองเขา นี่เป็นพันธุ์หยังจ้ะนี่แม่
มันบ่ม่วงมันบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม บักม่วงมัน เฮ็ดได้งามแฮงจ้ะสวนก็แปลนดีสะอาดดีพี่น้อง ยังมีหน่วยให้กินอยู่ตัวนี่
อืม
สมมุติอันแถวเฮาอยากมาซื้อได้บ่แม่นี่กับสวนนี่
ได้ มันยังดกแน่อยู่เลย
เนาะนี่
อืมปุ่มเพิ่น
อืม
อืม
แซงละสามหน่วยสี่หน่วยอยู่พี่น้อง งามอยู่จ้ะ โอ้ นี่บักม่วงใหญ่ <laughs> พันธุ์ใดนี่แม่
โอ้โห
เขียวใหญ่บ่เหรอ
สิฟ้าพันธุ์เลยเพิ่น
อุ้ยเตะจับเบิ่งได้ลูก
ไปสมอยู่บ่
วัดเบิ่ง
เอาไปกินของกับปิดเอาเด้อ
พี่ เบิ่งเด้อมีอยู่บักม่วงมีอยู่
อืม
วัดใส่กับมือ อุ้ยพี่น้อง หน่วยบ่ฮอดฮอดยามสุกบ่แม่นสิหน่วยละโลอยู่บ่จ้ะนี่
เอาละสองโล
สองโลพุ่น
นี่ก็สิบ่เกือบโลแล้วบ่นี่
โลแล้วเด้
เนาะ
อืม มันใหญ่โหเห็น
เจ็ดแปด
อืม
ขีด ได้
ซื้อมาต้นจักบาทจ้ะนี่
ตัวนี้เป็นแถม
เพิ่นแถมมา
เป็นแถมมันนำบักใหม่
ตั้งแต่นครนายกเนาะ
เป็นแถมบักนาว
พี่
อู้พี่น้องนี่
ตายอยู่ได้ผุนเขาเจ็บไปกินส้มก็แซ่บเว้ย
อู้จับเข้าใกล้ๆกันได้ลูก เดี๋ยวแม่สิถ่ายลูก
บางงานเฮ็ดมันเขาเจ้าก็เอาไปกินส้ม
อุ้ย
เนี่ย
เข้าท่าแฮง
ผมอยู่เทิงก็มี
น่าปลูกอยู่เนาะ
หลายอยู่เด้
พี่บนต้นเอ็นเต้นอยู่
พี่ไหม
อีกโดนปานใดเนาะแม่นี่มันสิสุกอยากมาซื้อไปกินน่ะ
อีกจักหน่อยเหรอ
หน่วยสุกมัน
ไปกินทุกข์เจอดอกมันงานท้องยันมันก่อน
บ่
แต่ว่าปีนี้จักสิซ้ำไหมเพราะว่ามีแนวหล่อมัน
อืมอืม สำคัญกับแมงวันทองเนาะ
อืม
มาวนมารบกวนเฮา พี่พี่น้องหลายแฮงจ้ะ ปลูกหกคูณหก
นี่ต้นขี้ดาจังซี่มันเป็นหน่วย
แน่ต้นขี้ลายยังสิเป็นหน่วยดกกว่าอีก
อืม ลกแล้วเก็บออกอายเสียแล้วเด้
ขี้ลายคือว่าใบมันห่างๆมันถือแสงเนาะจ้ะเนาะ
เออนี่นี่ข้องข้องเพิ่นหนาๆนี่บ่ปานใดเด้
บ่
ใส่แต่ม่วนนึงน่ะกับข้องนี่
ฉะนั้นแล้วก็เฮ็ดอย่าเฮ็ดให้มันงามคือว่านี่บ่พี่น้อง
ว่าตัดออก
เฮ็ดให้ใบมันบางๆไว้
มันบางๆหน่อยก็สิได้ดก
อืม
ต้นละ
โอ้ย
ครึ่งถังสีหนึ่ง
ต้นบ่ทันท่วมหัวซ้ำเนาะแม่ต้นนี้เนาะ
อืม
ดกดีกว่าหมู่เพราะว่ามันถูกแสงพี่น้องเทิงๆมันนี่ ต้นใดรกๆอึมครึมแน่ผัดบ่เป็นหน่วยซ้ำอืม
เนี่ย มันคือนี่บ่เป็นบ่ค่อยหลายเด้นี่ ฮ้อน
เขามาสวนกับโฮมดีเนาะอยู่ในโฮมใหม่ <laughs> จุ่มกันอยู่ในต้นบางมะยงชิดบางหันกะขอบคุณแม่หลายๆจ้ะแม่ป้อมที่อนุญาตให้เยี่ยมชมแปลง ถ้าหน่วยสุกมันเหลือกะเอาไว้ให้ชิมในเด้อจ้ะเด้อบักม่วงเขียวใหญ่บ่จักพี่น้อง ผู้ใดหูซื้อพันธุ์มันก็คอมเมนต์แหน่ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีจ้ะ